หัวหน้าคงคุมมึงตอนเนี้ย
ก็บอกหัวหน้าอยู่กับพวกพี่
เดี๋ยวครับลุง
กูจะเลี้ยวซ้ายแต่พวกมึงอ่ะเลี้ยวกูไม่ไหวหรอก เราพอกันแค่นี้ดีกว่า
มึงไปทำตามฝันมึงเถอะ
เออ ส่วนเรื่องบ้านเดี๋ยวกูช่วย ชักมึงกลับไปได้แล้ว
ขอบ
เดี๋ยวเรื่องบ้าน
คุณมากลุง
กูช่วย
ขอบคุณมากครับที่ให้บอสผมกลับมานะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับลุง ทุกอย่าง
จะจะจะไม่ลืมบุญคุณนี้เลยครับลุงขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเรื่องบ้านมึงขาดเท่าไหร่มึงบอกกูแต่ตอนนี้กูมีเงินอยู่สี่แสนขอก่อนได้นะ
ให้เป็นเรื่องของโชคชะตากันลุงไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเรื่องบ้านเรื่องไหนมึงขาดเงินเท่าไหร่มึงบอกกู
พูดซะเยอะเลย
ขอบคุณมากครับลุง
ขอบขอต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยครับ
สนุกมากเว้ย
ที่ให้บอสผมกลับมาขอบคุณมากครับ
เออสนุกสนุกสนุก
ขอบคุณครับพี่ลุง
ยัง ยังไม่
ต้องฝึกอีกครับเข้าใจครับ
ยังกากอ่ะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไม่ได้อ่ะ ไม่ได้กากหรอกพวกมึงเก่งกันทุกคนเว้ยแต่ว่ามันยัง หลายๆอย่างอ่ะ
วิธีการ
ยัง
ระบบอ่ะเออระบบ
ระบบอ่ะมันยังไม่ค่อยเข้าขากันเลยอ่ะ
ไม่ลงตัวยังไม่ลงตัว
คนคนใหม่ๆมาเยอะครับเดี๋ยว
เข้าใจเข้าใจ
ไอ้นี่ครับ
ใช้เวลา
สู้สู้
เฮ้ยเดี๋ยวพวกกูช่วยไม่ต้องห่วง
เลี้ยวทีนี้พวงมาลัยสิบล้อ
มีสองร้อยตอนนี้
ไอ้ชักเจอกัน ก่อนหน่อยดิไอ้เหี้ยครั้งก่อนมึงไปไม่ลากูเลย
เอ้าจะไปลากันแล้วเหรอเนี่ย
ช่วงช่วงนี้ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบเป็นโควิดด้วยครับมันเข้าโรงพยาบาล
กอดไงวะเหี้ยไม่เคยกอดวะ
อ้าวแล้วมึงไม่เป็นเหรอ
ผมยังไม่ยังไม่แน่ใจว่าว่าติดหรือเปล่าแต่ผมยังไม่ติดครับ
ผมไม่ได้ไป
เจอกันเจอกันเจอกันสู้ๆไว้
ขอบคุณครับลุงขอบคุณมากครับ
เจอกันเจอกัน
ขอบคุณครับ
ไปลายชักไปเฮ้ย
โชคดีโชคดี
นะครับ
เจอมึงรอบหน้าถ้ากูเจอมึงไหนกูฆ่ามึงแน่
คำพูดคุ้น
ๆมึงมึงมึงฟังไว้นะเว้ยถ้ามึงมึงคิดดูโอกาสเนี่ยมันโคตรแบบมันหลุดลอยไปแล้วอ่ะคือถ้ามึงพร้อมแล้วมึงเป็นระบบกว่านี้คือกูเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลยนะเว้ย แต่มันเพราะว่าประสบการณ์ที่มึงขาดไปอย่างมากอะมหาศาลแล้วความต่างชั้นอะที่มึงแสดงให้เห็นอะมันเลยทำให้เลี้ยวซ้ายไปด้วยไม่ได้จริงๆเลย มึงยังเลี้ยวซ้ายตามมันไม่ได้อะดังนั้นมึงต้องไปปรับ
ครับพี่เข้าใจครับพี่
มันน่าเสียดายนะเว้ย
ถ้าเลี้ยวซ้ายไปอ่ะพวกมึงจะเสียเยอะกว่านี้กูไม่อยากกูไม่อยากให้มึงเสีย
ใช่มึงเล่นเงิน
อยาก save ไว้ก่อน
มันดูออกเว้ยเอาง่ายๆคนอยู่มานานกับคนที่แบบเพิ่งมามันดูออกเลยอะว่ามึงเจอ ดีสมมติมึงเจอดีจี ไม่ได้อะยังไงก็แพ้
อย่าว่าแต่ดีจีเลยตอนเนี้ยพูดจริงๆนะเว้ยไม่ไม่ได้แบบว่าเอียงเลยนะฝีมือพวกมึงเก่งกูยอมรับเก่งทุกคนเว้ย แต่เรื่องอุ้มเรื่องแบบหลายๆอย่างอ่ะเพิ่งมาใหม่ด้วยเข้าใจตอนสักพักหนึ่งทรัพยากรพร้อมอ่ะ
เออ
ไหว
เอาเวลาที่ไปอยู่ใน training อะมาฝึกขับรถดีกว่า
ใช่
ผมว่านะ
เก่งแล้วอาวุธเก่งหมดแล้วนะ
มึงเก่งทุกคนอยู่แล้ว
อาวุธมึงมึงจะเอาเก่งขนาดไหนวะมึงจะฆ่าทีเดียวสิบคนเลยไงมึงเอามาขับรถเถอะฝึกขับรถมีรถแรงๆ
ไปหาซื้อแท็กมาไม่จำเป็นต้องรถประมูลเว้ยมึงหาแค่แท็กมาแล้วมึงเล่นลายเขาให้เก่งอะตำรวจยี่สิบสามสิบคนเอาเคสมึงถ้าไม่ลงอ่ะถ้ามึงเล่นเขาอ่ะฝึกอ่ะลายเขาอ่ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่ลุง
ได้เจอกัน
ขอบคุณมากครับพี่อาติขอบคุณมาก
หวังหวังหวังว่าคำคำพูดนี้จะ
พี่โรเบิร์ต
ทำจะเตือนใจไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะเว้ยขอให้มึงเตือนสติตัวเองว่ามึงควรทำอะไรอ่ะไม่มากก็น้อยขอให้มึงเกิดประโยชน์แล้วกันโชคดี
ไอ้สมเรียกประชุมโกดังดิ
นี่เดี๋ยวผมนี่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 
ขอบคุณครับพี่สมชาย
ผมครับผมครับนะผมครับนะ
ครับเจอกันครับ ขอบคุณมาก
แล้วแล้วลุงแล้วลุงพูดเอาเท่ทำไมอะสี่แสนอะ
พูดเฉยๆกูมีแค่สี่แสนไงไอ้เหี้ย
ไม่โอ้งงมากจริงๆนะลุงโอ้งงแบบคำพูดมันงงๆไงไม่รู้อ่ะปกติลุงจะเป็นคนพูดเข้าใจนะ
สวัสดีครับลุง
งงจริงเออไอ้ดอลลาร์
ไปละมึงถามเพื่อนเลย
ไอ้เหี้ย
ไปถามเพื่อนเอา
ไอ้เหี้ยไอ้ดอลลาร์เอ้ย
ผมเพิ่งตื่นครับ
เดี๋ยวไม่ มึงมีเพื่อนมึงด้วยไอ้ไทยเป็นเพื่อนมึงโอเค
พี่ไทย
ใช่
โอเคครับ
ไอ้ไทยลงเริงไปสามคน
สามคนลุงเริงไทย
ไปไอ้ตี
ดอลลาร์
ขับ
โอเคพี่
ไม่กูพูดงงอะไรวะกูยังงงกับตัวเองเลยตอนนี้
งงใช่งง
เรื่องไหน
งงจริง
เรื่องไหน
อยู่มันไวมากอ่ะอยู่ดีๆก็แบบ
อ๋อ
เลี้ยวซ้ายปุ๊บงงไปต่อไม่ได้
รวมโกดังไอ้แจ็คไอ้แจ็คโพสดีกว่าแจ็คไปเรียกคนมาโกดังทุกแก๊งจากลุงแม็ก
แล้วเลี้ยว
ขึ้นมาพี่พี่ไปไหม
เจ เค ไปเปลี่ยนชุดด้วยไปเปลี่ยนสูตร เจ เค ไป
ไปบ้านก่อนนะฮะนะ
ได้ไปผมว่าไปคุยกันหน่อยไหม
ไม่ต้อง
เออมันมันเลี้ยวไปมันมันโดนฟรีแน่นอนอ่ะมันไม่มีเล่นแน่นอน
ไม่กูถามมันตอนแรกว่ามันจะเลี้ยวไหมใจพวกมันอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ยใจพวกมันเอาอยู่แล้วเข้าใจปะ
ใช่เข้าใจครับ
ใจพวกมันอะ
ใจอย่างเดียวไม่ได้ครับ
ใจอย่างเดียวไม่ได้พวกมันเอาอยู่แล้วมันเอาด้วยถ้าเราเอาอ่ะแต่แค่ว่าเราไปกับมันอ่ะเราไม่ได้ซีเรียสไงแต่พวกมันอ่ะเพิ่งขึ้นมาจะกลับไปข้างล่างอีกมันไม่ได้
เริ่มต้นอีกแล้วไอ้
ก็ต้องให้มันไปฟื้นฟูของมันอ่ะให้เต็มที่อ่ะ
ให้มันไต่ระดับก่อนอะประสบการณ์เกี่ยว
พัฒนาความสามารถ
ใครมาไอ้ฮอกที่อะไรก็ไปถามเพื่อนเอาพูดไปแล้วคำเดียว
ไปไหนวะน่ะ
บอกเบิดไปเป็นชุด
ถือคติปั๊มโคตรสวยอะ
เออปั๊มแม่งลองหมดแล้วสวยมากเลย
จริงจริง
แอปประกาศรวมโกดังขอไม่เกินห้าคนนะคนมันเยอะเกิน แก๊งเราไม่เกินห้าคนจำกัดมันด้วย แต่พักผ่อนที่อะไรมึงหนาวเหรอ
มันขยับไม่ จริง